ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUNFlowava ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนรู้ไหมทุกคน เราอยู่ที่บ้านใหม่ของ MyMateNate บอกเลยว่าเป็นที่ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วพอเอวาเริ่มลง story ใน Instagram ก็มีคนถามขึ้นมาเยอะมากว่าเอ้ยอยากให้รีวิวบ้านจังอยากรู้ว่าบ้านจะเป็นยังไง วันนี้จะมารีวิวเลยค่ะ บอกเลยว่าบ้านใหม่พี่เนทคือแบบสวยมากๆ แล้วก็
<laughs>
น่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิมอีกทำให้พี่เนทอยากอยู่บ้านมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ
แล้วเราย้ายมาทำไม เพราะว่าบ้านเก่ามันมันห่างจากออฟฟิศรถติด
<laughs> ใช่
สี่สิบห้า นาทีไปทาง แล้วก็กลับมาก็อีก สี่สิบห้า นาที ก็เสียเวลาในรถเป็นชั่วโมงครึ่ง
ใช่ แล้ว daddy บอกว่าเราจะได้ save เวลากี่ชั่วโมงนะ
เกือบ สิบ ชั่วโมงที่ไม่ได้ต้องนั่งรถแล้ว
อย่างแรกเราก็จะมาให้ดูก่อนบ้านใหม่บ้านใหม่ยินดีด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือมุมพักผ่อนของ MyMateNate นั่นเองนะคะ นี่หาวแล้วพร้อมที่จะนอนแล้ว อันนี้คือโซฟานะคะที่จริงๆอ่ะ daddy เอามาจากบ้านเก่า และเอามาที่บ้านนี้เพราะเป็นโซฟาที่พี่เนทรักมาก
อ่า
แล้วต้องบอกว่าพี่เนทซื้อโซฟานี้มาราคาเจ็ดหมื่นแล้วพี่เนทบอกว่า
อ่า เฮ้ยจำได้
เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆกับชีวิตเพราะเขารู้สึกว่ามันทำให้ได้relax แล้วก็สบายหลังจากเสร็จงานมาก็สามารถแบบนอนดู Netflix นั่งดู Netflix ได้มากจริงๆนะคะ
เนอะ มีคนมาเยี่ยมมาก่อนนี
คอสโม
่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ย้ายบ้านก็เพื่อที่จะได้มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอมอกับดุ๊กก็มา stay overnight กับพี่เนสอย่างนี้ ก็ที่ไม่พอสำหรับบ้านเก่า
อันนี้ อันนี้คือคอสโมครับ ไม่มีใครเคยเจอนะครับ
ใช
เขาคือน้องส่ฟิงซ์ดูตานะครับ มองไหมมองไหม
ตาเขาสีเดียวกับ daddy เลย
เห็นอยู่ครับ
ป๋าเลยครับ
<laughs>
เขาเป็นสฟิงซ์ดูดูดูเขาใส่ชุดอยู่นะ แต่ถ้าถอดช็อตนี่
ถอดทำไม
เขาโคตรน่ารัก คือบอกเลยในกล้องหรือภาพเขาดูเขาดูดุเขาดูแบบหน้าบึ้งเลยครับแต่จริงๆนะ
ใช่คอสโมใจดี
เขาเป็นแมวขี้อ้อนที่สุดเลยครับ
พี่เนท พี่เนทรักมากนะคะ แล้วเอวาก็จะตกกระป๋อง บางทีก็แบบโทรก็ไม่รับนะคะ แล้วก็บอกว่าทำอะไรอยู่ อ๋อ อยู่กับคอสโมอยู่ นอนกับคอสโม อ๋อ ให้อาหารคอสโมอยู่ ก็คือเอวาตกกระป๋องแล้วนะคะ
เขาอืมเขาขี้อ้อนที่สุดเลยครับ แล้วหลายคนไม่รู้นะแมวแบบนี้พอเขาไม่มีขนอุณหภูมิร่างกายมันจะอุ่นกว่าเดิมเลย
<laughs>
พอจับแล้วมันอุ่นมากอ่ะให้ให้ตากล้องจับครั้งแรกเลยลองจับจริงๆลองจับท้องนะ
ใช่ ใช่ตัวอุ่นมาก
จับท้องเลย อุ่นไหม
อุ่นมาก
มันแบบมันแบบ
แล้วพอเรากอดเขามันเป็นอะไรที่แบบอืมอุ่นแล้วมันรู้สึกแบบอบอุ่นมัน kind of relaxing ด้วยนะคะเหมือนแบบทำให้รู้สึกผ่อนคลายสำหรับหนูนะและนี่ก็เห็นไหมนี่คือตุ๊กตาที่เอวากับพี่เนททำด้วยกันที่อังกฤษ ถ้าเรากดนะทุกคนอันนี้คืออัดเสียงนะนี่คือเสียงเอวาเอวาเป็นคนเอามา ล อง
I love you so much, Daddy. I'm proud of you. You're the best boyfriend in the world.
อื ม
You're going to achieve everything you dream of.
อื
I'm always here for you.
ม
I love you. Chip chip.
และนี่คือที่พี่เนททำให้เอวานะคะ ฟัง
พี่รักหนูที่สุดภูมิใจในหนู I love
บอกเลยว่าคนดูตอนนี้นะคะ ชาวเนวาทุกคนคงแบบ โอ๊ยเขินจิกหมอนอยู่อะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเอวาเอวาจะพาไปดูบ้านนะเดี๋ยวเนจะนอนแล้วก็เล่นกับคอสโมตรงนี้นะ
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าหนูตกกระป๋องทุกคนแต่ดีรักแต่คอสโมอ่ะ
ไม่
ทวงคืนความรักแฮชแท็กทวงคืนความรักจาก daddy
ไม่รักหนู
แต่รักคอสโมมากกว่า
มา
อันนี้นะคะก็คือทีวีนะคะ แล้วนี่เห็นไหม เอวาจะวางทุกอย่างไว้เหมือนบ้านเก่าเลยที่ทุกคนเห็น เอวาจะวางทุกอย่างไว้ทั่วบ้านพี่เนทนะคะ เพื่อที่เขาจะได้คิดถึงหนูแบบสมมุติแบบเฮ้ยคิดจะคุยกับคนอื่น หรือว่าแบบเฮ้ยจะแบบคอมเมนต์ให้ผู้หญิงคนอื่น หรือส่ง ดี เอ็ม ไปก็จะได้แบบ
ไม่มีทางไม่มี
ก็เลยได้แบบเห็นภาพแบบมีของของเอวานะคะ หรือแม้แต่อันนี้ก็ของเอวาเหมือนกันนี่ดินสอปากกา แล้วบางทีเราก็จะเล่นนี่ด้วยกัน Nintendo Switch นี่ ดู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 เอามา
อโมยกับคอสโมชอบเล่นกันคือมันตลกหลายครั้งคือเขาจะเล่นแล้วเมื่อไรที่คอสโมเล่นเสร็จเขาก็จะนั่งนิ่งแล้วก็ตบหน้าอโมยเลยว่าพอละ
ใช่ดูดูดูดิเนี่ยจะเล่นนะรอ นี่
เออตบเลย ช้าไป
อมออยากเล่นด้วย อมอเรียก
เออเออ
ไม่โดนไม่โดน
เห็นไหม
โอเคค่ะระหว่างที่ daddy อยู่กับคอสโมและอมอค่ะจะเอวาจะพามาดูนี่
โอเคไปต่อเลย
และมุมนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทานข้าวนั่นเองนะคะเฟอร์นิเจอร์สวยมากๆ และนี่ทุกคนดูนี่คือ ทุกคนบางคนน่าจะเห็นใน story ของเอวาแล้วนะคะ ก็คือเอวากำลังสร้าง Barbie Dream House อันนี้คือของขวัญที่พี่เนทซื้อให้นะคะ มุมต่อไปนะคะก็คือตู้เซฟ
ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีอะไรมีแต่ใบเกิดกับเอกสารบริษัทอย่างเดียว ยังไม่ไม่มีอะไรเลย
เออแต่หนูรู้มีอะไรสำคัญเยอะนะ
มีอะไรครับ
มีมีการ์ดที่หนูทำให้ daddy แล้ว daddy ไม่เคยใช้เลย
เออ เก็บไว้
ในคลิปวันเกิดนะ เอวาทำเซอร์ไพรส์พี่เนทให้แบบการ์ดว่าแบบจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วจะได้สิ่งที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นแบบขอพรได้หนึ่งข้อไม่ให้หนูบ่นหนึ่งวัน
อืม
หรือว่าไม่ให้ให้หายโกรธทันทีแต่เขาไม่เคยใช้เลย
เออ ใช่ ก็เก็บไว้เก็บไว้มันจะได้ใช้ใช้ได้อีกห้าปีสิบปี
อยู่ในนี้ โอ้โห แล้วมุมต่อไปมุมนี้นะคะ daddy ก็เป็นคนทำเองอีกแล้ว นี่ก็คือภาพตอนที่ถ่ายคลิปโรงเรียนนะคะ ที่แข่งกับยูทูบเบอร์คนอื่น อันนี้ก็เป็นภาพเซตแรกๆที่เราถ่าย และอันนี้เอวาชอบมาก พี่เนทให้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ก็จะรวม moment หลายอันเลยตั้งแต่แบบเป็นแฟนครั้งแรกนะคะ ขอเป็นแฟนหรือว่าที่ถ่ายที่ภูเก็ตนะคะ ที่เราเล่นซ่อนแอบกันครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกแบบชอบกันนั่นเอง หรือดอกไม้อันนี้บอกเลยเอวาเป็นคนให้พี่เนทนะคะ อันนี้
เฮ้ยไม่ใช่พี่เป็นคนให้หนูแต่หนูไม่ได้ดูแลมันเนี่ยมันจะตาย
ฮะ ดอกไม้ก็มีเวลาตายต่อให้ดูแลยังไงมันก็มีเวลาเฉาอยู่ดี แต่ว่าความรักที่หนูให้พี่เนทไม่มีเวลาเฉา
ตกหลุมรักรอบที่แล้ว
ก็อันนี้เอวาก็ตั้งเองนะคะ มันเป็นการ์ตูนที่เอวาชอบมากตอนนี้ชื่อว่า Bluey นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเอวาแบบติงตองอะเล่นของเล่นแล้วพี่เนทก็แบบถ่ายคลิปเอวาอยู่ โอเค ไปดูกันอื่นกัน และมุมต่อไปนะคะพี่เนทบอกว่าเพื่อที่จะทำให้บ้านเป็นบ้านนะคะก็ต้องมีรูปคู่ของพวกเรานั่นเองเอวาก็ถามแล้วว่าทำไมไม่มีรูปคุณพ่อคุณแม่หรือมีเพื่อนอะไรบ้างนะคะ daddy ค่ะอยากรู้ค่ะว่าทำไมรูปถึงมีแค่หนูไม่มีรูปคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อน
ก็พวกเขาไม่ได้อยู่ไทยอะไรวันนั้น มันมีรูปครอบครัวในคอมในในที่อื่น แต่ก็นั่นแหละก็ที่นี่คือพี่ แล้วก็หนูแวะมาเยี่ยมบ่อยๆ ก็เลยต้องเป็นคู่เราอยู่แล้ว
เออไม่แล้วทีมงานล่ะ
ใครเอารูปทีมงานขึ้นในบ้าน
อ๋อเออก็จริงพี่นายกับพี่เอ็มก็คงไม่เอารูป
เราก็เจอ
daddy ตั้งใช่ปะ
เอ อเราก็เจอหน้าพวกเขาทุกวันที่ออฟฟิศอยู่แล้ว
โอเคว่ามาดูกันนี่นะคะก็จะเป็นเวลาที่พี่เนทลงมานี่ตรงบันไดเห็นไหมพอพี่เนทเวลาพี่เนทลงมาปุ๊บเวลาจะลงมาทำงานออกจากบ้านก็จะเห็นกำลังใจทุกวันนะคะ ซึ่งภาพที่หนูชอบมากที่สุดคือภาพนี้เพราะมันเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเรามันจะไม่ได้แบบจะ graduate หมายถึงว่าจะเรียนจบหลายรอบนะคะก็ครั้งหนึ่งในชีวิตและพี่เนทก็อยู่ในวันนั้นด้วยซึ่งก็โชคดีเหมือนกันเพราะเกิดเหตุการณ์โควิดนะคะทำให้พี่เนทอยู่ในภาพนี้ด้วยนะคะแล้วก็มาทันในวันรับปริญญาของเอวานั่นเองหรือแม้แต่สงกรานต์อันนี้งานแต่งพี่ออมนะคะพี่สาวเอวาหรือแม้แต่ภาพนี้ที่เอวาวิ่งครั้งแรกนะคะวิ่งลุยป่าครั้งแรกห้องต่อไปเอวาแบบเออสานฝันมากนะคะแล้วจะบอกเหตุผลว่าทำไมห้องนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้นะคะห้องนี้นะคะเรียกว่า the pet room นะคะหรือห้องสัตว์เลี้ยงซึ่งสานฝันเอวามากนะคะเพราะตอนนี้มีทั้งน้องดุ๊กอมอแล้วก็คอสโมนะคะเพราะบางคืนบางทีเนี่ยพี่เนทก็จะแบบเอออยากให้อมออยู่ค้างวันนี้หรือบางทีเอวาก็จะให้น้องดุ๊กนะคะได้ผูกพันกับพ่อของเขานะคะก็จะอยู่กับพ่อของเขานี่น้องดุ๊ก กำลังกินอาหารอยู่ก็เป็นห้องที่เอวาชอบมากๆนะคะก็จะมีเตียงนอนนะคะของน้องอมอหรือน้องแมวน้องดุ๊กใครก็นอนได้มีของเล่นอันนี้ที่พี่นิดพี่นิดผู้ บางคนชอบคอมเมนต์เรียกพี่เนทว่าพี่นิดเลยเรียกพี่นิดเลย ที่พี่เนทนะคะสร้างให้น้องคอสโมนั่นเองและที่เอวา proudly present มากๆนะคะทุกคนโอเคให้เห็นก่อนนี่คือกรงดุ๊กแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คือเปียโนที่พี่เนทเอาไว้เล่นเพลงเพราะว่าที่วางข้างหน้าไม่มีที่ให้วางนะคะพี่เนทก็เลยต้องไว้ในห้องสัตว์แล้วดูของ ของบนเปียโน เหมือนเปียโนเป็นโต๊ะของสัตว์อีกทีแล้วพี่เนทบอกว่านี่พี่ซื้อมาหลายแสนเลยนะโอเคแต่ที่เอวาชอบมากๆแล้วอยากให้ดูนะคะก็คือนี่ค่ะนี่คือตู้เสื้อผ้าของน้องอมอต้องเอวาต้องบอกกันว่าน้องอมออายุหกปีแล้วนะคะหลายคนไม่รู้เพราะเขาตัวเล็กแต่จริงๆอมอโตมากๆนะคะนี่ถ้าเทียบกับคนก็คือสี่สิบสองปีแล้วนะคะน้องอมอปีหน้าก็จะสี่สิบเก้าปีแล้วแก่เหมือนกัน และนี่ก็เป็นของน้องอมอนะคะแต่ที่น่ารักกว่านั้นคือนี่คือตู้เสื้อผ้าของน้องดุ๊กแบบจิ๋วๆนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าหลากหลายแบบของน้องดุ๊กนะคะที่เอวาสั่งตัดนั่นเองนี่จะมีทั้งดิสนีย์มีทั้ง Toy Story หรือ Strawberry นะคะก็น่ารักมากๆเลยเอวาชอบห้องนี้มากๆเพราะว่าเอวาขอแม่ว่าแบบอุ๊ยอยากมีห้องสัตว์เลี้ยงหรืออยากมี ห้องให้อมอกับดุกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าที่ชั้นห้าบ้านเอวาตอนนี้คนอยู่แปดคนนะคะ บวกน้องอรุณหลานผู้ชายคนแรกของบ้านนะคะ เป็นเก้าแล้วก็สามีพี่ออมนะคะ พี่อิดรวมกันตอนนี้คือเป็นสิบคนแล้วนะคะ ที่อยู่บ้านนี้นะคะ รวมแม่บ้านอีกก็เลย ไม่สามารถที่จะแบบทำห้องเพิ่มให้สัตว์เลี้ยงได้แล้วนะคะ เอวาก็เลยบอกพี่เนทว่าไม่งั้นหนูขอห้องนี้เป็นห้องสัตว์เลี้ยงหนูมิมิอมอก็มาอมอมาเนี่ยอมอค่ะ ดุกก็จะขี้ไวๆเหมือนเดิม แล้วความแปลกของดุกคือทุกคนรู้ไหมอะไร เขาเป็น meerkat ที่พูดเยอะกว่า meerkat ตัวอื่นมากๆ meerkat ตัวอื่นก็คือพูดไม่เยอะเท่านี้นะคะ แต่ดุกคือเขาบอกว่าหกเดือนจะหยุดพูดนะ ตอนนี้ดุกคือประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วก็ยังไม่เคยหยุดพูด น่าจะไม่หยุดแล้วแหละใช่ไหมลูก จริงๆอ่ะบางคืนนะคะ พี่เนทก็จะเอาอมอมาอยู่ด้วยเพื่อเป็นเพื่อนกับคอสโมด้วยนะคะ หรือว่าบางทีเอวาก็จะฝากดุกไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ผูกพันได้ใช้เวลากับพี่เนทด้วยอะไรแบบนี้ก็ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะอยู่ที่บ้านเอวานะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นห้องที่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะน้องๆก็จะมาเล่นตรงนี้ทุกครั้งที่เอวามาเยี่ยมบ้านพี่เนทนั่นเอง ออกจากห้องสัตว์แล้วห้องต่อไปจะพาไปดูคือห้องครัว นี่นะคะก็จะเป็นห้องครัวของไมเนเน่นั่นเองอย่างที่เห็นนะคะว่าบ้านเก่าพูดตรงๆ คือแทบจะไม่มีห้องครัวเลยนะคะ ทุกอย่างคือพื้นที่เล็กกว่านี้มากๆ อันนี้ก็คือกว้างเลยนะคะ มีมุมที่เมื่อไหร่พี่เนจะทำอาหารให้หนูกินก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่คบกันพี่เนก็ไม่เคยทำอะไรที่ให้หนูกินเลยนะคะ เออบ้านเก่าทำไม่ได้เพราะว่าแบบอุปกรณ์ไม่พร้อมเพราะที่นี่คือพร้อมมาก จำบ้านเก่าได้ไหมที่บ้านเก่าแต่ดีก็คือไม่มีอะไรเลยในตู้เย็น เรามาดูกันว่ารอบนี้เขามีหรือยัง ตึงตึงตึง ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลย แล้วต้องบอกก่อนอันนี้นะคะ ขนมเด็กอาหารเด็กแรกเกิดคือของเอวาเองนะคะ ที่เอวาจะถ่ายในคลิปนั่นเองก็เลยฝากแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ก็เหมือนเดิมนะคะ มีแค่นมนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้นิดหน่อย คือคุณไมเมเน่ก็คือปกติเขาจะสั่ง delivery นั่นเองนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรเลย ฝั่งนี้นะคะก็มีไอติมนะคะ โอ้ มีหลายรสเลย ไอติม มีอันนี้พี่เนทบอกว่าเขาชอบมากที่อเมริกาเขาชอบกินนะคะ มันเรียกว่า fruit twist twisty rollies นะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไร ลดปวดลดบวมแสดงให้เห็นนะคะว่าพี่เนทแก่แล้ว <laughs> ดูท่าแบบโอ๊ยปวดหลังแต่ที่เราอยากให้เห็นอีกก็คือตรงนี้ พวกเรานะคะบอกกันว่าเราจะซื้อ magnet ทุกที่ที่เราไปนะคะ อันนี้ก็จะมีของเกาะช้างที่ไปล่าสุดนะคะ มีดูไบที่เรากระโดดร่มนะคะ แล้วบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่พี่เนทเก็บขนมนะคะ ก็จะมีคุกกี้ คุกกี้มัชเมลโล่แล้วก็มีเวย์ที่พี่เนทกินนั่นเอง นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าห้องนอนมีอะไร daddy หนูจะขึ้นห้อง daddy แล้วนะเอ้ยเปิดไฟมันได้แค่นี้เหรอ
จับมือขึ้นจับมือขึ้น
คุณไม่จับนิ้วนี่ไม่ใช่มือนี่คือนิ้ว มีจุดนี้นะคะที่เราสามารถเต้นรำได้เหมือนแบบลาลาลา
ไป
มีมุมนี้นะคะที่เป็นผ้าม่านนะคะ ที่ดูแบบเหมือนบ้านเจ้าหญิง บ้านเจ้าหญิงเนี่ย
เออยินดีต้อนรับเข้าปราสาทเจ้าหญิงเนท โอเคได้แล้ว
นี่นะคะก็จะเป็นบริเวณมันเรียกว่าห้องโถงได้ไหมอันนี้ มีอะไรบ้างอย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ที่หนูเห็นก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น master bedroom เนี่ยจะเป็นห้องที่พี่เนทนอน แล้วก็จะมีห้องเล็ก สอง อันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องที่พี่เนทนอนกันว่าเป็นยังไง อันนี้แบบ very set up <laughs> แต่ดีบอกว่าอยากให้ชาวเนวาทุกคนเห็นว่าผมตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ
อ่า
และผมชอบอ่านหนังสือดูเรียงเหมือนขายหนังสือเลย
no
อ่านจริงหรือเปล่าเล่าอันนี้ให้ฟังหน่อยสั้นๆเลยสั้นๆภายในสิบห้าวิ
ใช่มันเป็นอ่าเด็กที่มีพลังและเขาต้องเข้าไปสู้ในช่วงสมัยของชาวกรีกแบบเฮดีซูส
มีอะไรอยากนำเสนอไหมคะคนดีห้องนี้ นี่นะคะก็คือเตียงของ My Mate Nate นั่นเองนะคะ แล้วทุกคนคงงงว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะคะ เอวาเป็นคนให้พี่เนทเอง มันคือ Bluey แล้วจริงๆก็เป็นการ์ตูนที่เอวากับพี่เนทชอบดูด้วยกันด้วยนะคะใน Disney Plus อันต่อไปนะคะก็จะบริเวณห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำนะคะใน Master Bedroom นะคะ และถ้าสงสัยทำไมพรมเป็นแบบนี้ พรมนี้เอวาเป็นคนซื้อให้เองนะคะ เพราะว่าบ้านพี่เนทบางทีมันแบบน่าเบื่อเพราะ daddy ชอบอะไรที่แบบผู้ชายสีน้ำเงินหนูก็เลยอยากให้ daddy ตื่นมาแล้วแบบอ่าสดใสจังมีทั้งสายรุ้งมีทั้งดอกไม้ตอนเช้าดอกทานตะวันจะได้คิดถึงเอวาด้วย นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ
คอสโมเห็นไหมคอสโม
เดี๋ยว
คอสโมคอสโมเขาน่ารัก
แต่คอสโมเขาน่ารักมากแล้วเขาตัวอุ่นมาก
ใช่เขาน่ารัก
แล้วเขาตัวหอมด้วย
แต่หนูอะไรน่ารักกว่าค่ะแต่ดูคอสโมเขาตีกลองได้ ตึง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 
ตึง ตึงตึงตึงโอ้ยเหมือนไอ้นี่เลย conductor
ตึง
แต่ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาให้พวกเราทำอะไรกับเขาก็ได้
เขาน่ารัก
โอเค และมุมนี้นะคะที่เอวาก็อยากเห็นส่วนตัวอย่างนี้คือ walk-in closet ของ My Mate เนี่ยเราเห็นในห้องนอนมีอยู่แล้วนะคะตอนพี่เนทบอกว่าอยากให้ถ่ายอันนี้มากกว่าเพราะอันนี้มีเสื้อผ้าเยอะแล้วเขาเรียงสวยเพราะอันในห้องนอนเขายังไม่ได้เรียงนะคะ ก็เลยจะมาให้ดูนั่นเองว่า walk-in closet ของ My Mate Nate มีอะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้เลย นี่
อ๋อ
อันนี้คือตุ๊กตาที่ว่าให้พี่เนทนะคะ แต่พี่เนทเอามาใส่ในนี้เพราะว่าเขาบอกว่าที่นอนมันเต็มแล้วไม่อยากให้มีอะไรเยอะเกินไป นี่มีเสื้อผ้าของพี่เนทหมดเลยนะคะ แล้วดูข้างล่างทุกคนเห็นอะไรไหม เสื้อที่พี่เนทใส่ทุกคลิปนะคะ เขาบอกว่าในชีวิตคนเราเราคิดอะไรเยอะมากแล้วนะคะ ก็เลยอยากที่จะตื่นมาไม่ต้องคิดอะไรก็คือหยิบวันหนึ่งสีม่วงวันหนึ่งสีฟ้าได้เลยที่ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยวันนี้จะใส่อะไรดีนะคะ และในห้องต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือห้องแต่งหน้าหรือห้องแต่งตัวนั่นเองนะคะ จริงๆก็คือมีห้องนอนด้วยอย่างที่เห็น มีห้องนอนด้วยนะคะ แต่ว่า เห็นไหมนี่คือของเอวา เพราะฉะนั้นเอวาจะมา tie-in นั่นเองนะคะทุกคนก็นี่นะคะเนวาครีมนะคะ บอกเลยว่าดีที่สุดตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเอวาคิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็จะได้เห็นกันแล้วว่าเนวาเป็นยังไงนะคะ นี่บอกเลยทุกคนมันทำให้ผิวเอวากระจ่างใสมาก พี่เนทก็ใช้ได้
ใช่ แต่ตอนนี้หน้าหน้าแป๊บนึงเอวาให้เน็ตทดลองเป็นชาติแล้วประมาณหกเจ็ดเดือน ว่าเอวาจะแบบ สุดนี้ได้ไหมสุดนั้นได้ไหมเขาต้องเอาสุ่ดที่ดีที่สุดเท่านั้นเขาปรับสุด่มาเกินห้าสิบครั้งเลยจริง
หอมมากใช ใช คนท้องสามารถใช้ได้หรือคนที่ให้นมก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็คือบอบบางมากๆ แล้วก็ผิวกระจ่างใสยังเป็นธรรมชาติด้วย แฟนคลับเอวาทุกคนเอวาให้ความสำคัญกับแฟนคลับมาก เพราะฉะนั้นเอวาจะไม่ทำอะไรไม่ดีอยู่แล้วเพื่อแบบเสียชื่อตัวเองแล้วก็เป็นการสร้างบาปด้วยก็อยากทำสิ่งดีๆเพื่อที่คนที่มีปัญหาผิวก็จะดีขึ้นจริงๆ
ๆใช่ มันก็ห้องเออ
อ่ะมานั่งโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเหยียบลูกตัวเอง
ก็นี่แหละ ห้องเก็บของไม่ได้ทำอะไรเลย มีเก็บกระเป๋าเดินทางเราใส่อันนี้อาจจะไม่ได้สวยมาก แต่นี่คือคอสโมเขาชอบนอนตรงนี้ ก็เลยให้เขาอยู่บนผ้าของเราเอง แค่นั้นแหละ ก็ห้องสุดท้าย ห้องน้ำก็แค่นั้นแหละนั่นทางบ้านแล้วใช่ไหมหนู
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับการรีวิวบ้านใหม่ของ MyMateNate ก็อยากยินดีกับพี่เนทมากๆนะคะ อยากให้พี่เนทบอกหน่อยสำหรับคนที่มีความฝันว่าเขาควรทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
มีความฝันก็สู้มันไม่ได้ง่าย อะไรที่ง่ายทุกคนก็จะทำถ้าว่ามันเป็นความฝันที่สำคัญและยิ่งใหญ่มันต้องต้องสู้เลย แล้วอะไรที่ดีมันจะไม่ได้ง่ายครับ
อืม เพราะหลายคนอย่างที่รู้ว่าคือก็ idolize พี่เนทเป็นไอดอลอยู่แล้วเด็กๆหลายคนนะคะหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองในเรื่องของการทำงานอย่างที่พี่เนทบอกทุกวันก็คือมีวินัยตั้งใจแล้วก็อย่ายอมแพ้แล้วก็ขยัน
ขยัน ขยัน มันไม่ใช่ว่าอยาก มันไม่ใช่ว่าตื่นทุกวันแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ผมจะไปถ่ายคลิป
เออใช่
หรือแบบเฮ้ยวันนี้ผมจะได้ไปทำงาน ไม่มันมันก็มีหลายวันที่แบบ
มันมีหลายวันที่ไม่อยากถ่ายใช่มัน
เออมันต้องไปทำงานแต่ว่ามันต้องขยัน
อืม
มันต้องมีวินัยแล้วก็ทำเต็มที่ เพราะเราได้โอกาสดีขนาดนี้เราก็สู้
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากๆ คือเราจะต้องมี attitude of gratitude ก็คือ
ใช่อ่าอันนี้อันนี้ผมบอกเอวาตลอดนะ
ขอบคุณว่าใช่แต่ดีบอกตลอดแต่ดีสอนตลอดนะว่าขอบคุณว่าเรามีในชีวิตอย่างเช่นตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เรามีสามสิบสองประการเรายังได้ออกไปท่องเที่ยวกับทีมงานกับคนที่เรารักได้มีประสบการณ์ใหม่ๆก็คือขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตแต่ไม่ว่ามันจะเป็นงานอะไรก็ตามต่อให้เป็นงานที่ดีที่สุดในโลกอ่ะมันก็จะมีวันหนึ่งที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือไม่อยากทำ
ตอนที่เราหยุดยาวสองอาทิตย์
ใช่เรายังอยากไปทำอะไร
สามถึงห้า สามสามถึงห้าวันแรกมันก็อ่าสบาย แล้วก็พอมันวันที่หกแบบเออเบื่อแล้ว
เพราะฉันว่าจะงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะดีแค่ไหนวันหนึ่งมันก็จะมีความเบื่ออยู่แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้สึกขอบคุณชีวิตเรายังไงแล้วก็งานที่เราทำนั่นเองนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง
ใช่
Sunflowava นะคะช่อง My Mate Nate ให้ถึงยี่สิบล้านเลยนะคะ
เฮ้ยสาธ
แล้วก็ทีมงานทุกคนของ
ุ
MyMateNate นะคะหวังว่าคลิปนี้จะสนุกแล้วก็ชอบกันนะคะเพราะเป็นการรีวิวบ้าน My Mate Nate หลังใหม่ครั้งแรกบนโลกออนไลน์จริงๆไม่เคยมีใครรีวิวมาก่อนหนูเป็นคนแรก
ใช่
ก็ขอไปก่อนนะคะทุกคน I love you big much เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
การใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและน่าพอใจในทุกช่วงเวลาที่ยังมีโอกาสได้ใช้มัน จะทำให้เราไม่เสียดายชีวิตที่ผ่านมา บทความจากหนังสือสู้ดิวะ I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ